วันนี้พี่ทิพย์จะมาแบ่งปันสี่วิธีที่จะเรียกพลังให้กับตัวเราเอง เมื่อเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อกับสิ่งที่เราทำทำไมเราไม่เคยประสบความสำเร็จสักที เราไม่รู้จะหันไปทางไหน วันนี้นะคะพี่ทิพย์จะมาบอกวิธีว่าเราจะสร้างพลังให้กับตัวเราได้อย่างไร เมื่อเรารู้สึกว่าเราท้อเราเหนื่อยกับชีวิต ไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้ว สิ่งแรกนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถของเรา อาจจะเดินอาจจะทำอาจจะฟังเพลงลุกขึ้นมาเต้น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 เพื่อที่จะให้ตัวเราได้ผ่อนคลาย กับการที่เรานั่งเครียดมันไม่มีอะไรดีขึ้น เราจงลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถของเราบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะคะ เมื่อเราผ่อนคลายแล้วข้อที่สองให้คิดถึงคนที่เรารัก และคนที่เขารักเรา มันจะทำให้เราได้มีพลังขึ้นมา ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้เราทำเพื่อใคร ถ้าเราไม่ไปต่อ คนที่เรารักหรือคนที่ เขารักเรา นะคะ เขาจะรู้สึกแบบไหน ฉะนั้นคุณจงคิดถึงคนที่คุณรักและเขารักเราให้มากที่สุด เราก็จะเกิดพลังขึ้นมาทันที สิ่งที่สามนะคะ คุณจงเรียกสติของตัวเองกลับคืนมา เมื่อเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อนะคะ จงเรียกสติของตัวเองกลับคืนมา ถ้าเรายิ่งนั่งหดหู่นะคะ เรายิ่งจะมีความทุกข์ยิ่งความเครียด ฉะนั้นเราจงเรียกสติของเรากลับมา และเมื่อเรามีสติแล้ว เราก็มาลองคิดดูสิคะว่าเราจะ ทำอะไรต่อไป เราจะเลือกที่จะเดินทางไหนต่อไป หรือว่าเราจะเลือกอาชีพอะไร ในเมื่อที่ผ่านมาเราทำมาหลายอย่างแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้ดึงสติกลับมา และเราคิดว่าเรามีความสามารถอะไรบ้าง เราจะทำอะไรบ้างในชีวิตของเรา และข้อที่สี่ ให้คุณเมื่อเลือกอาชีพของคุณได้แล้ว ให้คุณหาไอดอลของคุณเลยในอาชีพนั้นๆ ว่ามีใครบ้างที่เขาประสบความสำเร็จ นะคะ คุณจงติดตามเขาและไปดูเขาเลยว่าเขาทำอย่างไร ตั้งแต่วันแรกเลยวันที่เขาเริ่มต้น และวันที่เขาประสบความสำเร็จนั้นเขาทำอย่างไรนะคะ เราก็เดินตามเขาเลยนะคะสี่วิธีนี้จะเรียกพลังกลับคืนมาให้เร็วที่สุดกับตัวเราเองนะคะ อย่าลืมนะคะ สิ่งที่ทำให้เราเดินต่อไปได้นั่นคือตัวเราเอง นะคะ เราจงใส่พลังให้ตัวเราเมื่อเราท้อนะคะ เราจงลุกขึ้นมา และคิดถึงคนที่เรารักนะคะ ตั้งสติเลือกสิ่งที่เราจะเดินต่อไป และหาไอดอลของเราและเดินตามเขานะคะ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นสูงมากๆ อย่ามัวแต่นั่งท้อนะคะ นั่งท้อเราไม่ได้อะไรมานะคะ เราจงลุกขึ้นมาสู้และเดินต่อไปวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราแน่นอน